นั่นมันดีนายกับน้องเฟิร์มตัวแสบนี่นา
ไปไหนกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะทำไมพูดจาไม่น่ารักเลยอ่ะ
วัดวชิรธรรมวาสเสนอ ละครสั้นสอนใจ มงคลชีวิตธรรมะเดย์ หลวงแพ่งเดอะซีรีส์
สนับสนุนโดย บริษัทวิกเตอร์ไลท์ติ้งประเทศไทย ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโคมไฟ หลอดไฟ แอล อี ดี เสาไฟถนน โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สอง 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 เก้า เก้า
ก่อนรับชมซีรีส์นะครับฝากกดตามนะครับช่อง YouTube ธรรมะเดย์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เพจ Facebook นะครับธรรมะเดย์เดอะซีรีส์ด้วยนะครับ กดติดตามเยอะๆนะครับ
เอ น้องเฟิร์มชอบสีอะไร
สีชมพูดีไหม
อืมเข้าท่าเข้าท่า นี่น้องเฟิร์ม รู้ไหมถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเรานะอีกห้าปีเราจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง
เย้ พอจะได้กินน้ำปั่นทุกๆวันเลย
ได้อยู่แล้วก็ร้านกาแฟเป็นร้านของเรานี่นาแต่กินให้ขาดทุนแล้วกัน
โหผมตัวเล็กนิดเดียวกินไม่เยอะหรอก
แหละ อ่าตอนเนี้ยยังไม่มีน้ำปั่น กินน้ำเปล่ามิสเตอร์กบไปก่อนแล้วกันนะ
นั่นมันดีนายกับน้องเฟิร์มตัวแสบนี่นาคุยอะไรกันอะ ทำอะไรอยู่จ้าสองหนุ่ม
อ๋อพอดี
กำลังวางแผนเปิดร้านกาแฟในอนาคตจะได้ซื้อรถใหญ่ๆแล้วก็ไปเที่ยวเมืองนอกค่ะ
โอ้โหตัวแค่นี้เนี่ยนะวางแผนอนาคตแล้ว
โหพี่กัสก็เวลามันผ่านไปเร็วนี่นาการวางเป้าหมายชีวิตอ่ะก็สำคัญนะแล้วพี่กัสอ่ะมีบ้างไหมอนาคตอ่ะ
โอ้ย จะมาวางแผนอนาคตอะไรพี่ว่านะใช้ชีวิตสบายๆไปแบบเนี้ยดีแล้ว ไม่ต้องมาวางแผนอนาคตหรอก ไปแล้วเดี๋ยวไปตรงนู้นก่อน
เชิญเลยครับ
เอ้ยขอแล้วกัน
อะ
เฮ้ยไอเราจะมีปัญญาไปทำอะไร ไอเงินเนี่ยยังจะไม่มีเลย เฮ้ย
เฮ้อถ้าโบสถ์หลังนี้เสร็จนี่ คงจะสวยน่าดูเลยนะเนี่ย
เอาเอิร์ธมาทำอะไรอ่ะ
อ้าวพี่การ์ดผมเอาอ่าเฟอร์นิเจอร์หลุยไม้สักมาถวายพระอาจารย์ครับ แล้วก็จะไปปลูกต้นไม้รอบๆวัดเนี่ยครับกับสอนอจระเข้น้อยอะครับ
โอ้ นี่ก็ใจบุญเกิน อ่ะโอเคงั้นอนุโมทนาบุญด้วยนะงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
พี่โตนคะ น้ำ พี่โตนคะ หนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่ากว่าเราจะปลูกผักให้งอกงามจนกระทั่งส่งไปถึงครัวเนี่ย มันต้องใช้ความละเอียดอ่อนมาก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 เลยในการดูแล
ใช่แล้วครับน้องซีนก็เพราะว่ามันมีขั้นตอนเยอะมากๆอย่างเงี้ยแต่ว่าซีนน่ะต้องอดทนนะ เพราะว่าพ่อครูท่านน่ะบอกว่าอย่าให้โรงครัวของเราอ่ะขาดวัตถุดิบในการทำอาหารให้คนทั้งในวัดและนอกวัดได้ทาน จึงได้มีโครงการสวนผักนี้ขึ้นมาไงล่ะ แล้วรู้ไหมว่าทุกวันเสาร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนหรือผักสดทุกอย่างอ่ะ ล้วนมาจากสวนนี้ทั้งนั้นเลยนะ
อืมสมกับเป็นพายุใหม่ไฟแรงจริงเลยนะคะเนี่ย สักวันนะ หนูจะต้องเป็น
ซีนมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มีแต่แบบดินแล้วก็น้ำอะไรแฉะๆก็ไม่รู้แล้วก็เหม็นด้วยอ่ะ
อืมหนูก็มาเรียนวิธีการดูแลผักแล้วก็การปลูกผักไงคะ ในอนาคตนะ หนูอยากจะเป็นนักวิชาการเกษตร มีฟาร์มออร์แกนิกเป็นของตัวเองส่งออกทั่วโลกไปเลย นี่หนูโชคดีมากเลยนะคะ ที่ได้พี่โตนคอยสอนอะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลย แล้ว พี่ล่ะคะ อยากเป็นอะไร
โอ้ยเพอเจอร์น่ะโอ้โหอย่างซีนเนี่ยนะจะต้องปลูกผักอีกกี่ไร่ถึงจะส่งตัวเองเรียนจบเนี่ยฮะ สู้พี่ก็ไม่ได้พี่เนี่ยนะจะไปเป็นนักธุรกิจพันล้านวันๆนั่งเล่นหุ้นนับตังค์เป็นมหาเศรษฐีสบายจะตาย และอย่างโตเนี่ยนะ จะมีความรู้เรื่องการเกษตร ลูกคุณหนูไฮโซแบบเนี้ย จะมีความรู้อะไร สู้ๆแล้วกันไปแล้ว
พี่การ์ด ไปไหนกลับมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะทำไมพูดจาไม่น่ารักเลยอ่ะ พี่โตนหนูขอโทษแทนพี่การ์ดด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกซีนอย่าไปว่าการ์ดเขาเลย เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ ปล่อยให้เขาตั้งตนในสิ่งที่เขาชอบของเขาไปเถอะ มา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 เรียนต่อ
วิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลก ตลาดหุ้นดาวโจนส์ของนิวยอร์กนะครับ เมื่อสักครู่เปิดตลาดขึ้นมาปรับลดลงทันทีฮะ สองพันสามร้อยห้าสิบสองจุดหกศูนย์จุด
อะไรวะเนี่ย ลงเงินไปตั้งหลายแสน หุ้นจะมาตกอะไรวันนี้เนี่ย โอ้ย แล้วจะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาวะเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งทวงเนี่ยไม่ตังเนี่ย ไม่มีให้เว้ย
เออแล้วนี่พี่การหายไปไหนอะคะทำไมไม่มาปลูกต้นไม้ด้วยกันอะ
เมื่อเช้าพี่มาถวายเฟอร์นิเจอร์ให้พระอาจารย์น่ะ เห็นนั่งเทรดหุ้นอยู่นะ
ปล่อยนักธุรกิจใหญ่เขาไปเถอะ
พี่ต้นคะพี่ต้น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 
อ้าวซีนว่าไงหนูอย่าตะโกนสิเป็นสาวเป็นนางมันไม่งามนะ
พี่ต้น ขอโทษค่ะก็หนูดีใจนี่คะ หนูรีบมาบอกข่าวดีพี่ต้นเป็นคนแรกเลยนะเนี่ย
อ้าวไหนค่อยๆเล่าสิ
ก็ตอนเนี้ยค่ะหนูสอบเข้าสาขาเกษตรได้แล้วแล้วหนูก็กำลังจะสอบชิงทุนไปเรียนเทคโนโลยีการเกษตรที่ต่างประเทศด้วยนะคะ นี่พอพี่ต้นติวเข้มหนูแท้ๆเลยนะขอบคุณนะคะ
อืม ไม่หรอก ที่หนูสำเร็จได้อ่ะมันเป็นเพราะความขยันของหนู การวางเป้าหมายในชีวิต และการทำในสิ่งที่ถูกที่ควรต่างหาก พี่ยินดีด้วยนะ
พี่ต้นก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ อ๋อแล้ว ฟาร์มผักไร้ดินที่พี่ต้นสอนหนูปลูกอะตอนนี้หนูปลูกจนหนูมีรายได้ไปจ่ายค่าเทอมโดยไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่แล้วนะคะ นี่พอพี่ต้นสอนหนูอีกแล้วอะ
อืม
งั้นเดี๋ยวหนูขอไปบอกเฟิร์นกับพี่ดีนายก่อนนะคะ ไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ เฮ้ย ถ้ากายคิดได้อ่ะ ก็คงจะสำเร็จอย่างใครๆเขา
พี่ดีนาวันนี้ยอดตกนิดหน่อยขายได้สองร้อยแก้วเอง แล้วผมจะกินกินน้ำปั่นได้อยู่ไหมครับ
โห ยอดขายมันก็ต้องมีขึ้นมีลงบ้างนะยิ่งช่วงนี้โควิดอยู่ด้วย เอาน่าอย่างน้อยเราก็มีน้ำปั่นให้กินทุกวันนะ
<laughs>
จ๊ะเอ๊ะ สวัสดีครับเจ้าร้านก็ของร้านกาแฟชื่อดังกับพนักงานตัวจิ๋ว นี่ได้ข่าวว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ แล้วเมื่อไหร่จะเลี้ยงข้าวหนูสักทีอะ แต่ว่าหนูว่านะเลี้ยงรวบยอดเลยดีกว่า เพราะว่าพี่ซีมีข่าวดีจะมาบอก
มีอะไรเหรอคะพี่ซีนคนสวย
แหมพอคนรอ ก็พี่อะสอบติดคณะที่พี่อยากเรียนนะสิ แล้วอีกอย่างนะพี่ก็มีแววที่จะสอบติดชิงทุนไปเรียนต่อเมืองนอกด้วย
เฮ้ย ดีใจด้วยนะซีน เอะแล้วไปต่างประเทศเนี่ยงบพอเหรอ
ใช่ต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ
อืมไม่ต้องห่วงเลยค่ะพี่ดีนานเฟิร์ม เพราะว่าฟาร์มผักไร้ดินของหนูเนี่ยทำให้หนูมีเงินเก็บมากพอจะไปเรียนต่อได้สบายเลย
อ๋อ
การตั้งตนชอบในสิ่งที่ชอบเพื่อเป้าหมายมันดีอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยงั้นวันนี้เราไปร้านพี่กันเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
จัดไปค่ะ
เย้
ฮัลโหลครับ ครับอ๋อทางวัดเราเนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษครับพี่ไม่ต้องห่วง โอ้ยโอเคครับพี่ยินดีเลยครับ ครับสวัสดีครับ อืม พร้อมขายแล้วเนี่ย ไหนต้องลองแบบถ่ายรูปลงโซเชียลซะหน่อยเผื่อมีคนสนใจ อืม อ้าว การ์ดไปไหนมา
เอาโตนสวัสดี ก็เรากำลังจะไปกราบพระครูอ่ะ พอดีว่าช่วงเนี้ยตกงานเป็นหนี้แล้วก็เรียนไม่จบอ่ะ ก็เลยจะมาขอพระครูปฏิบัติธรรมที่วัดนี้สักหน่อยเผื่อว่าจะดีขึ้น เราก็หวังว่าคนในวัดจะต้อนรับเรานะ
โธ่ ที่เนี่ยยินดีต้อนรับทุกคนเสมอ และยังดีซะอีกที่กาคิดได้ ไม่สายหรอกนะกลับมาเดินในทางที่ถูกที่ควร
ขอบคุณนะ
อ้าวแล้วนี่มีข้าวของเครื่องใช้หรือยัง
อืม ไม่มีเลยอ่ะ
อืมไม่ต้องห่วงเลยที่เนี่ยมาแต่ตัวได้ข้าวของเครื่องใช้ชุดขาวเนี่ยไปเบิกที่สหกรณ์วัดได้เลยส่วนพวกเครื่องนอนเนี่ยไปติดต่อท่านเอกเลยนะท่านน่ะดูแลเรื่องนี้อยู่ ส่วนว่าเราจะนอนที่ไหนอ่ะ เลือกได้เลยเพราะวัดเนี้ยกว้างมากๆแล้วก็มีห้องให้เลือกเยอะเลย
ยังไงเราก็ขอบคุณโตนอีกทีนะ เราก็สัญญาว่าเราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วก็ตั้งเป้าหมายในชีวิต และจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอีกอะ แล้วเราก็อยากจะขอโทษโตนด้วยสำหรับที่ผ่านมาที่เราอาจจะพูดไม่ดีไปอะ
นี่ไม่เป็นไรเว้ยด้วยความยินดี
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปก่อนนะ
เฮ้ยได้ได้ได้
การตั้งตนไว้ชอบนั้น ถ้าบุคคลใดมีเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือหรือการทำงาน ถ้าหากว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน มีอาชีพที่เป็นสัมมาอาชีพแล้ว ถ้าไม่เบียดเบียนคนอื่น ถือว่าสิ่งที่เราตั้งใจหรือเป้าหมายในการงานนั้นๆ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ตั้งใจที่จะมีเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือหรือการทำงานก็ดี ขอให้ มีเป้าหมายนั้นให้ชัดเจน แล้วก็ทำให้ดีที่สุด สุดกำลังความสามารถของเราเจริญพร
ก่อนรับชมซีรีส์นะครับฝากกดตามนะครับช่อง YouTube ธรรมะเดย์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เพจ Facebook นะครับธรรมะเดย์เดอะซีรีส์ด้วยนะครับ กดติดตามเยอะๆนะครับ
รหัสไวไปลูกให้พี่เขาจับก่อน
ชอบในสิ่งที่ตัวเองชอบเพื่อเป้าหมายมันดีอย่างนี้นี่เอง
งั้นวันนี้ไปร้านพี่นะ พี่เลี้ยงเอง
จัดไปค่ะ
เยี่ยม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 ก่อน
ไม่ต้องมองก่อน
มองมอง
ขอภาพคนชอบอีกรอบนึงแต่ว่ามือมือไม่ต้องอย่างนี้เยอะเอาแค่รอบเดียว
Ba-dum-bum. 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 Bum bum.